และท่ามกลางข่าวกระเพื่อมจากพรรคร่วมรัฐบาลนะคะ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่กลายเป็นข้อสังเกตก็คือช่วงที่นางสาวแพทองธารเดินทางกลับจากการลงพื้นที่จังหวัดเชียงราย นอกจากนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่มาเข้าพบแล้ว ยังมีนางณจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีที่เดินทางมาพบที่ห้องรับรอง และใช้เวลาในการหารือนานกว่า 10 นาทีค่ะ ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับและไม่ตอบเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีว่ามีปัญหาหรือไม่ แต่เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามกับนายแพทย์พรหมินทร์ได้รับคำตอบสั้นๆนะคะว่า
รายงานนายกเรื่องอะไร เรื่องโผครมหรือเปล่าคะ รอโปรดเกล้าใช่ไหมคะ
ขอให้รอโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งค่ะ
เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ มารายงานนายกเรื่องอะไรคะเรื่องโผครมหรือเปล่าคะ
อ๋อก็ เรื่องนั้นเดี๋ยวรอโปรดเกล้าครับ
รอโปรดเกล้าใช่ไหมคะโอเคค่ะ
และถ้าเราถอดความจากการให้สัมภาษณ์ของเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเท่ากับว่านางสาวแพทองธารได้ทูลเกล้ารายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วนะครับแล้วก็มีรายงานบอกว่าสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้แจ้งให้ผู้ที่มีรายชื่อเตรียมเครื่องแบบปกติขาวซึ่งคาดการณ์ว่าสัปดาห์หน้าจะได้เริ่มทำงานแล้ว สำหรับการปรับครม.ใหม่มีการปรับเปลี่ยนหลายตำแหน่งที่น่าสนใจตามที่มีกระแสข่าวออกมาโดยเฉพาะกระแสของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่อาจจะนั่งควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยข้อสังเกตว่าหากวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในคดีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนซึ่งจะคล้ายกับกรณีที่เกิดขึ้นสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีแต่ก็ยังมีตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในปี 2565 และสามารถเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีได้ครับ แล้วก็มีการคาดการณ์นะครับถึงอีกหนึ่งรายชื่อก็คือชื่อของนายพงษ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นหลานชายของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รวมถึงนายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์เข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คนนี้เป็นลูกชายของนายถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อจากพรรคไทยสร้างไทยด้วยครับ
ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีกระแสข่าวนะคะว่าอาจเว้นว่างไว้รอพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะเนื่องจากว่าติดเงื่อนไขเคยเป็นสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเมื่อพ้นจากตำแหน่งต้องเว้นวรรคไม่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลา 2 ปีซึ่งก็จะครบตามเงื่อนไขในวันที่ 30 กันยายน 2568 หรือในอีก 3 เดือนข้างหน้าสำหรับพลเอกเฉลิมพลเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่น 21 รุ่นเดียวกันกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นนายทหารที่มีบุคลิกเคร่งครัดเฉียบขาดเคยเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ในยุคคสช.ค่ะ
นอกจากโพลครม.แล้วอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตาก็คือคะแนนความนิยมของรัฐบาลคุณผู้ชมในเดือนมิถุนายนที่นิด้าโพลเนี่ยเขาไปสำรวจก็พบว่าบุคคลที่ประชาชนบอกว่าจะสนับสนุนที่เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ปรากฏว่าอันดับ1ร้อยละ 31.48 ก็คือนายเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับหัวหน้าพรรคประชาชนส่วนอันดับ2รองลงมาอยู่ที่ร้อยละ 19.88 ยังไม่มีบุคคลที่เหมาะสมและอันดับ3อยู่ที่ร้อยละ 12.72 ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันดับที่4ร้อยละ 9.64 คือนายอนุทินชาญวีรกูลครับขณะที่นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรปรากฏว่าคะแนนนิยมเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญตกไปอยู่นี่ครับอันดับที่5คิดเป็นร้อยละ 9.20 เท่านั้น ทางนี้ถ้าเราไปสำรวจความนิยมครั้งก่อนเนี่ยอยู่ในอันดับ1แต่ปรากฏว่าครั้งล่าสุดของเดือนมิถุนายนจาก1ตกมาอยู่ลำดับที่5แล้วนะครับ ส่วนพรรคการเมืองที่ประชาชนบอกว่าจะสนับสนุนพบว่าอันดับ1ก็คือพรรคประชาชนรองลงมาคือพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยครับ
และมีอีกหนึ่งโพลที่เปิดเผยผลสำรวจออกมาค่ะคือสวนดุสิตโพลนะคะที่ไปสำรวจดัชนีการเมืองไทยในเดือนมิถุนายนค่ะพบว่านักการเมืองฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านที่ประชาชนคิดว่ามีบทบาทโดดเด่นที่สุดฝ่ายรัฐบาลยังคงเป็นนางสาวแพทองธารค่ะอยู่ที่ร้อยละ 23.04 ส่วนพรรคการเมืองฝ่ายค้านที่มีบทบาทโดดเด่นที่สุดคือนายณัฐพงษ์ร้อยละ 48.72 รองลงมาคือนางสาวรักชนกศรีนอกร้อยละ 31.44 ซึ่งมีคะแนนนิยมมากกว่านายกแพทองธารชินวัตรค่ะ